ค่ะสมมตินะคะว่าตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้ทาง Third Party เนี่ย คลิกเลือกนะคะที่รายงานนั้นๆนะคะแล้วก็กดปุ่มส่งรายงานนะคะ จากนั้นนะคะก็ระบบนะคะก็จะมีข้อความนะคะว่ายืนยันการส่งรายงานใช่หรือไม่นะคะการส่งรายงานนี้นะคะก็คือการส่งรายงานที่ Third Party สร้างนะคะไปให้ทาง เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนั่นเองค่ะ ก็กดปุ่มยืนยันไปนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก็ เมื่อสักครู่นะคะได้ทำการส่งรายงานนะคะฉบับที่หนึ่งนะคะตรงนี้นะคะไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสถานะของรายงานฉบับที่หนึ่งเนี่ย เป็นรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายงานนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ไม่ได้ส่งรายงานที่สองไปนะคะดังนั้นสถานะของรายงานก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะแต่ถ้าหากว่าต้องการส่งอีกรายงานหนึ่งเข้าไปด้วยนะคะก็ให้คลิกเลือก ที่รายงานที่สองนะคะแล้วก็กดปุ่มส่งรายงานอีกครั้งนะคะ เมื่อเลือกดูที่คำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ห้าหนึ่งแล้วนะคะก็พบว่าทั้งสองรายงานเนี่ย ได้ส่งไปให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ให้ทาง Third Party เนี่ย รอนะคะทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายงานสักครู่หนึ่งนะคะว่า รายงานที่ Third Party สร้างมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยผ่านหรือไม่นะคะ